อ่ะโอเคครับผมครับก็ขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ ก็เป็นการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสองนะครับพหุนามดีกรีสอง ax กำลังสองบวก bx บวก c กรณีที่ a เราไม่เท่ากับหนึ่งนะครับ a ไม่เท่ากับหนึ่งอ่ะไม่เท่ากับหนึ่งก็จะแยกยากนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ยากมากนะมาดูกันเลยว่าทำอย่างไรบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับก็ทำไง เราสัมประสิทธิ์มาก่อนนะสัมประสิทธิ์สอง สาม หนึ่งเนี่ยสอง สาม หนึ่งอ่าก็แยกตัวประกอบดูนะครับฝั่งนี้สองเนี่ยเกิดจากอะไรคูณกับอะไรหนึ่งอ่ะหนึ่งเกิดจากอะไรคูณอะไรนะครับอ่ะสองก็คือสองคูณกับหนึ่งใช่ไหมหนึ่งก็เกิดจากหนึ่งคูณหนึ่งจะเติมตัวแปรไปเลยก็ได้นะครับอ่ะเปลี่ยน สอง เอ คูณ หนึ่ง เอ ได้ สอง เอ ยกำลังสองอ่ะบวก สาม เอ อันนี้เดี๋ยวคิดนะครับ ทีนี้พอเราแยกได้แล้วนะครับวิธีการต่อไปก็คือตรวจสอบนะครับการตรวจสอบว่าที่เราแยกมาถูกไหมอ่ะก็คูณกันนะครับคูณไขว้ สอง เอ คูณหนึ่งก็ได้ สอง เอ นะครับหนึ่งอันนี้คูณกับมาฝั่งนี้นะครับหนึ่งคูณ หนึ่ง เอ ก็ได้เท่าไหร่ครับ หนึ่ง เอ แล้วก็เช็คดูว่าเช็คดูว่าไอ้เจ้า หนึ่ง เอ เดี๋ยวเปลี่ยนสีกัน หนึ่ง เอ กับ สอง เอ เนี่ยบวกกันได้ สาม เอ ไหมบวกกันได้ สาม เอ ไหมได้ใช่ไหมครับอ่าได้ สาม เอ นะตรงนะเพราะฉะนั้นคำตอบที่เราจะได้จะเอามาจากตรงไหนเอามาจากตรงไหนเอ่ยตรงไหนเอ่ยตรงนี้ครับนี่อันแรกนะครับวงเล็บแรกนะครับก็จะเป็น สอง เอ บวกหนึ่งวงเล็บที่สองก็จะเป็นนี่ครับนี่ หนึ่ง a บวกหนึ่ง นะ งั้นคำตอบก็จะเป็น สอง a บวกหนึ่ง คูณกับ a บวกหนึ่งนั่นเอง อันนี้กระดาษทด อ่ะ อ่ะข้อสาม ข้อสามอะไรครับ คิดก่อนนะคิด สาม เอ กำลังสองบวก สี่ เอ บวกหนึ่ง อ่ะ อะไรคูณกันได้สามบ้างก็มี สาม เอ คูณกับ a ไหมอ่า สาม เอ คูณ a ได้ สาม เอ กำลังสองอะไรคูณกันได้หนึ่งอ่ะก็หนึ่งกับหนึ่ง เช็คดูคูณไขว้อ่ะคูณ เป็นไงครับสามคูณ สาม เอ คูณหนึ่งก็ได้ สาม เอ หนึ่งคูณ a ก็ได้ a ก็จะได้ว่าอะไรครับ a สาม เอ บวกกันก็ได้ สี่ เอ ตรงนะนี่ตรงกัน เพราะฉะนั้นคำตอบแรกก็คือ วงเล็บแรก ก็เป็น สาม เอ บวกหนึ่ง อันที่สองก็คือ a บวกหนึ่งนั่นเอง นะครับ สาม เอ บวกหนึ่งคูณกับ a บวกหนึ่ง ได้ไหม ประมาณนี้เนาะ ข้อสาม สอง b กำลังสองบวก เจ็ด b บวกสาม อ่ะแยกตัวประกอบก่อนครับ อะไรคูณกันได้ สอง b กำลังสองก็ สอง b คูณกับ b ได้ สอง b กำลังสอง อะไรคูณกันได้สาม ก็หนึ่งกับสาม เอาลองหนึ่งกับสามดูก่อน อ่าคูณปั๊บอ่า สอง b คูณสามก็ได้ หก b หนึ่งคูณ b ก็ได้ b b บวก หก b ก็เป็น เจ็ด b เพราะฉะนั้น ตรงไหมครับตรงข้างบนนะตรงนะ ถ้าตรงก็ตอบเลยครับ วงเล็บแรก สอง b บวกหนึ่ง วงเล็บที่สอง b บวกสาม สอง b บวกหนึ่ง b บวกสาม โอเคนะ อ่ะต่อไปข้อสี่ ข้อ สี่ ห้า b ยกกำลังสองลบ เจ็ด b บวกสองอ่ะ อะไรคูณกันได้ ห้า b กำลังสองบ้างก็มี ห้า b กับ b ได้ ห้า b กำลังสอง อะไรคูณกันได้สองก็ เอาตรงๆก่อนสองกับหนึ่ง เช็คดูปึ๊บได้เท่าไหร่ครับ ได้ ห้า b นี่เช็คดู ได้ สอง บี ห้า บี สอง บี บวก ห้า บี ได้ เจ็ด บี สอง บี บวก ห้า บี ได้ เจ็ด บี แต่เราต้องการ ลบ เจ็ด บี นะต้องการลบ เจ็ด บี เพราะฉะนั้น ตรงนี้ต้องเป็นอะไรครับต้องเป็นลบสองเป็นลบห้า ทำยังไงถึงจะเป็นลบสอง ก็ในเมื่อตอนนี้ เนี่ย เนี่ยเนี่ยมันคูณกันได้ สอง บี ใช่ไหมตอนแรกอยากให้เป็นลบสองก็ต้อง ทำไงครับ ใส่ลบตรงนี้ นะกลายเป็นลบสองคูณ b ได้ลบ สอง บี นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน เนี่ย เดิมคูณกันได้ ห้า บี นะ เราต้องการลบ ห้า บี มันถึงจะเป็นลบ เจ็ด บี ก็เปลี่ยนเป็นลบหนึ่ง อ่า ตรงนะก็ยังเช็คดูว่า อ้าวแล้ว บวกสอง แยกเป็นลบหนึ่ง คูณลบสองลบสองคูณลบหนึ่งได้ใช่ไหม ก็จะเห็นว่าได้นะครับ เนี่ยตรงแล้ว เช็คทุกอย่างตรงแล้วนะครับก็จะเห็นว่าคำตอบก็จะเป็น อันแรกนะครับ ห้า บี ลบสองนะ ห้า บี ลบสอง อีกอันก็จะเป็น บี ลบหนึ่งนะครับ นะ โอเคนะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่าง อื่นๆบ้าง ตัวอย่างอื่นๆที่เลขมันจะ ไม่ได้เป็นเลขจำนวนเฉพาะแบบนี้นะครับ อ่าลองที่ข้อนี้ละกัน สิบสอง x ยกกำลังสอง ลบ ยี่สิบแปด x บวก สิบห้า อ่ะลองโจทย์นี้เอาไงแยก อะไรคูณกัน สิบสองเนี่ยมีเยอะแยะเลย อ่ะลองเช็คเอาเป็นเท่าไหร่ดี สาม x อ่ะกับ สี่ x ดู นะได้ สิบสอง x ยกกำลังสอง ส่วน สิบห้า เอาเป็น ห้า กับ สาม เช็คดูว่ามันได้ไหม นะครับอ่ะคูณควาย สาม สามเป็น เก้า x ห้า สี่ ยี่สิบ x สามารถทำให้เป็น ลบ ยี่สิบแปด x ได้ไหม นะยี่สิบกับ เก้า x เนี่ยเป็นลบ ยี่สิบแปด x ได้ไหม คำตอบคือเป็นไงครับ ไม่ได้ ไม่ได้ก็ แยกตัวประกอบแบบนี้ไม่ได้ก็แยกใหม่ อ่าเอาคู่ใหม่ เพราะว่าการที่มันจะคูณกันได้สิบสองเนี่ยมันมีหลายแบบเลย เอาหกดิ หก x กับ สอง x อ่ะหก สอง สิบสอง อ่า สิบห้าคูณสาม อ่าห้า สาม สิบห้าอย่างนี้ได้ไหม ปึ๊บ หก x เป็นไงครับ หก ห้า สามสิบ x สาม สอง หก x สามสิบ x กับ หก x เป็นยี่สิบแปดได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ เนี่ยก็ต้องสุ่มไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เอ่อเมื่อกี้ห้าสามเปลี่ยนเป็น สามห้าเปลี่ยนเป็นห้าสามบ้าง อ่าห้าสามได้ไหม หกสาม สิบแปด x ห้าสองเป็น สิบ x อ่า สิบ x กับ สิบแปด x เป็น ยี่สิบแปด x ตอนนี้ แต่เราต้องการ ลบยี่สิบแปด ใช่ไหมครับต้องการลบสิบแปด เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นลบ เปลี่ยนเป็นลบคูณกันก็ได้ลบ สิบ x อันนี้ก็ได้ ลบ สิบแปด x บวกกันก็ได้ลบ ยี่สิบแปด x ตรงเลยนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเป็น อ่าวงเล็บแรกนะครับ ก็เท่ากับ หก x ลบห้า อีกอันหนึ่งก็จะเท่ากับ อ่า สอง x ลบสามนะครับ โอ้เดี๋ยวเปลี่ยนสีปากกา ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เนี่ยถ้าเราสุ่มเลขถูก มันก็จะง่ายมันก็จะไวนะครับ โอเค ดูอีกตัวอย่างแล้วกันนะตัวอย่าง สิบสองนาทีแล้ว อ่าตัวอย่างต่อไปเอาเป็นอันนี้ละกัน หก x กำลังสองลบ x ลบสิบสอง อ่ะอันนี้เป็นไงดีหกเอาสองสามไหม สอง x สาม x สอง สาม หก สามก็ เอาเป็นสาม สี่ สิบสองไหม ครับพี่ วันนี้ยังไม่ไปก็ต้องไปนี่แหละพี่มาวันพุธไม่ใช่เหรอ ก็อาจจะไปก่อนวันพุธอะ ว่า อ่าอ่าอ่า อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวถามให้เดี๋ยวถามให้ เดี๋ยวถามให้แต่ว่า ใช่ใช่แต่ว่ามันมีบันทึกนะ บันทึกว่าเวลากู้มาให้เอาไปปิดอันนี้ก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่า ไม่ดีเลยเพราะว่าโครงการนี้มันโครงการผลกระทบเราเราออกมาก่อนแล้วค่อยไปใส่ทีหลัง อืมอืม อ่า เดี๋ยวถามให้ว่าถ้าถ้าจะเอาไป เอาไปเอาไปเอาไปปลูกต้นเนี่ยต้องทำยังไงใช่ไหม อ่าอ่าเวลาไปปลูกเงินต้นไงเพราะว่าไม่ต้องจะ เพราะเพราะว่าปกติมันก็คิดทดต้นดอกมารวมรวมกันใช่ไหมเราจะจ่ายต้นเข้าไปสักสองหมื่นสามหมื่นหรือแสนหนึ่งเงี้ยเราจะทำไงฮะ โอเคโอเค เออต้องรอแป๊บหนึ่ง <laughs> โอเคโอเคเผื่อถูกหวยเราบอกถูกหวยครับเนี่ย โอเคโอเคครับครับ อ่ะต้องต้องขออภัยด้วยครับเมื่อกี้ มีโทรศัพท์เข้ามานะเมื่อกี้ต่อนะแยกตัวประกอบแล้วนะครับ อะไรเมื่อกี้ <coughs> หก x กำลังสองก็ สอง x คูณ สาม x เนาะ สิบสองก็สามคูณสี่ ต้องเป็นบวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่งนะ เพราะว่ามันต้องคูณกันให้ได้ ลบสิบสอง แล้วก็สุ่มไปก่อน เอาเป็น เอาอะไรดีล่ะบวกสามไหม ลบสี่เนาะ สามลบสี่ลบสิบสองอ่ะลองเช็คดูก่อนนะ คูณเช็คดูนะครับ ฟึบอ่าคูณเป็นเท่าไหร่ ได้ลบแปด x อ่าคูณมาทางนี้ได้ เก้า x อ้าว ได้ลบ x ไหมเนี่ย มันได้บวก x อ่ะ เพราะฉะนั้น เราควรเปลี่ยนตรงไหนครับเมื่อกี้ ควรเปลี่ยนตรงนี้นะ เปลี่ยนตรงนี้เปลี่ยนตรงนี้อ่าเปลี่ยนเป็น ลบสามเนาะเมื่อกี้บวกสามอันนี้เป็นลบสามบวกสี่บ้าง อ่ะเปลี่ยนแล้วคำตอบออกมาเป็นเท่าไหร่ ฟืบอ่าอันนี้ได้ แปด x อันนี้ก็จะได้ลบ เก้า x ซึ่งเอาสองอันนี้บวกกันก็จะได้ลบ x ตรงแล้ว เพราะฉะนั้นตรง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตัวประกอบได้เป็น สอง x ลบสาม คูณกับ สาม x บวกสี่ โอเค อ่ะประมาณนี้นะครับแยกตัวประกอบโดยกรณีที่ a ไม่เท่ากับหนึ่งเนาะ ก็ลองลองฝึกลองใช้ดูนะครับถ้าไม่ใช้วิธีนี้ก็ ใช้การสุ่มเลยก็ได้นะครับเนี่ยสุ่มไปเลยปึ๊บ เออ สอง เอ็กซ์ ละกัน สาม เอ็กซ์ ละกัน ลองเป็นลบสี่ลองเป็นบวกสามดูแล้วก็ใกล้คูณใกล้ ใกล้คูณใกล้ใกล้คูณไกลดูเช็คพจน์กลางพจน์ท้าย ปึ๊บโน่นนี่นั่นว่ามันได้ไหมซึ่ง เสียเวลาพอๆกันนะ ก็ลองวิธีนี้ดูอาจจะอาจจะดีขึ้นนะครับลองดูลองลองใช้ดูนะครับ โอเค และแล้วก็ จบนะ ก็ขอให้สุขกายสบายจิตคิดสิ่งใดให้สมหวังเช่นเคยครับผม บ๊ายบาย